ธรรมะที่เรียกอปริหานิยธรรมนั้น เป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม เป็นเหตุแห่งความตั้งมั่น ของ พระศาสนา ความไม่เสื่อม ตรงนี้ มีทั้งในทางโลกและในทางธรรม ในทางโลกเองจะเสื่อมได้อย่างไรเจริญได้อย่างไร ในทางธรรมจะเสื่อมได้อย่างไรเจริญได้อย่างไรพระองค์บอก เหตุปัจจัยสิ่งเหล่านี้ไว้ทั้งหมด
ธรรมอันเป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมอปริหานิยธรรม พราหมณ์ ถ้าธรรมทั้งเจ็ดอย่างนั้นคงตั้งอยู่ ในพวกเจ้าวัชชี ก็หรือเจ้าวัชชีจะตั้งตนอยู่ในธรรมทั้งเจ็ดอย่างเหล่านั้นแล้ว พราหมณ์ อันนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ เป็นตัวธรรมเจ็ดประการที่ตรัสแก่พระอานนท์ซึ่งวัสการพราหมณ์ก็นั่งฟังอยู่ด้วย หนึ่ง อานนท์ พวกเจ้าวัชชีประชุมกันเนืองๆประชุมกันโดยมาก สอง อานนท์ พวกเจ้าวัชชีพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมและพร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีจะต้องทำ สาม อานนท์ พวกเจ้าวัชชี มิได้บัญญัติข้อที่มิได้บัญญัติไว้ มิได้ถอนข้อที่บัญญัติไว้แล้ว แต่ประพฤติอยู่ในวัชชีธรรมตามที่ได้บัญญัติไว้ สี่ อานนท์ พวกเจ้าวัชชีสักการะเคารพนับถือบูชา ท่านที่เป็นประธานของเจ้าวัชชี ตั้งใจฟังคำสั่งของท่านผู้นั้น ห้า อานนท์ พวกเจ้าวัชชีไม่ได้ลบหลู่ดูถูกสตรีที่เป็นเจ้าหญิงหรือกุมารีในสกุล หก อานนท์ พวกเจ้าวัชชีสักการะเคารพนับถือบูชา เจดีย์ทั้งภายในและภายนอก มิได้ปล่อยปละละเลย ให้ทานที่เคยให้ ให้กิจที่เคยทำแก่เจดีย์เหล่านั้น และให้พลีกรรมที่ประกอบด้วยธรรมเสื่อมเสียไป เจ็ด อานนท์ พวกเจ้าวัชชีเตรียมเครื่องต้อนรับไว้พร้อม เพื่อพระอรหันต์ทั้งหลายว่า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้มา พึงมาสู่แว่นแคว้นนี้ ที่มาแล้ว พึงอยู่สุขสำราญเถิดดังนี้ อานนท์ เหล่านี้ ล้วนแต่เป็นความเจริญแก่เจ้าวัชชีอย่างเดียว หาความเสื่อมไม่ได้ เหตุให้ศาสนาเจริญ ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้ ย่อมทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สี่ประการอะไรบ้างเล่า สี่ประการคือ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุในธรรมวินัยนี้ เล่าเรียนสูตรอันถือกันมาถูก ด้วยบทพยัญชนะที่ใช้กันถูก ความหมายแห่งบทพยัญชนะที่ใช้กันก็ถูก ย่อมมีในอันถูกต้องเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมูลกรณีที่หนึ่ง ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สอง ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุเป็นคนว่าง่าย ประกอบด้วยเหตุที่ทำให้เป็นคนว่าง่าย อดทน ยอมรับคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมูลกรณีที่สอง ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สาม ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุเหล่าใดเป็นพหุสูตร คล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะ ทรงธรรม ทรงวินัย ทรงมาติกา แม่บท พวกภิกษุเหล่านั้น เอาใจใส่บอกสอนเนื้อความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆ เมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับไป สูตรทั้งหลายก็ไม่ขาดผู้เป็นมูลราก อาจารย์ มีที่อาศัยสืบกันไป ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมูลกรณีที่สาม ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สี่ ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุผู้เถระ ไม่กระทำการสะสมบริขาร ไม่ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา ไม่มีจิตตกต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ มุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรม ย่อมปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง พวกภิกษุที่บวชในภายหลัง ได้เห็นพระเถระเหล่านั้น ทำแบบฉบับเช่นนั้นไว้ ก็ถือเอาเป็นตัวอย่าง พวกภิกษุรุ่นหลังจึงเป็นพระที่ไม่ทำการสะสมบริขาร ไม่ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา ไม่มีจิตตกต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ มุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรม ย่อมปรารถนาความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมูลกรณีที่สี่ ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไปเลย เหตุให้ศาสนาเสื่อม ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้ ที่ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สี่ประการอะไรบ้างเล่า สี่ประการคือ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุ เล่าเรียนสูตรอันถือกันมาผิด ด้วยบทพยัญชนะที่ใช้กันผิด เมื่อบทและพยัญชนะใช้กันผิดแล้ว แม้ความหมายก็มีนัยอันคลาดเคลื่อน ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมูลกรณีที่หนึ่ง ซึ่งทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สอง ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุเป็นคนว่ายาก ประกอบด้วยเหตุที่ทำให้เป็นคนว่ายาก ไม่อดทน ไม่ยอมรับคำตักเตือนด้วยความเคารพหนักแน่น ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมูลกรณีที่สอง ซึ่งทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สาม ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุเหล่าใดเป็นพหูสูตร คล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะ ทรงธรรมทรงวินัย ทรงมาติกา ภิกษุเหล่านั้น ไม่ได้เอาใจใส่บอกสอนใจความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆ เมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับดับไป สูตรทั้งหลาย ก็เลยขาดผู้เป็นมูลราก ไม่มีที่อาศัยสืบไป ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมูลกรณีที่สาม ซึ่งทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สี่ ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกษุชั้นเถระ ทำการสะสมบริขาร ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา มีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรม ไม่ปรารภความเพียรเพื่อสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ผู้บวชในภายหลังได้เห็นพวกเถระเหล่านั้นทำแบบแผนเช่นนั้นไว้ ก็ถือเอาไปเป็นแบบอย่าง จึงทำให้เป็นผู้ทำการสะสมบริขารบ้าง ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา มีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรม ไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งตามกันสืบไป ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมูลกรณีที่สี่ ซึ่งทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แล ที่ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป